สวัสดีค่ะ ทุกคนครัวบ้านแสบนะคะ นานแล้วเนาะที่เราไม่ได้เจอกัน วันนี้เลยพามา นี่ค่ะ เก็บเห็ดโคนนะ ใหญ่มากแต่เรามาช้าไปเนาะ มันบานหมดแล้ว แล้วหอยทากมาก็กินด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าเราจะ เอาเห็ดโคน ไป ทำอะไรกินกันนะ ดูนะ เดี๋ยวสับพาไปดูเรื่อยๆนะ อย่าทำแรงดิ ขึ้นใต้ใบไผ่นะ เต็มเลย นี่ค่ะ ตูม ขาดเหรอ นู่นนะคะ ตรงนู้นน่ะ ดู โรยหมดแล้วนะ แอบอยู่ตรงนี้นะ แมลงมันกิน เรามาแค่มือเปล่านะคะไม่มีขาตั้งกล้อง ไม่มีอะไรเลย เยอะมากอ่ะ หัวหลุดเลย แป๊บเดียวนะ เราใช้เสียมเลยนะคะ เสียมขุด
ไม่ได้แล้วเนี่ย
เยอะอะ
ได้แล้ว
เอาขามันก็ได้เอาขาไปดองโหปลาเหยียบอะ
ขามันโดนนั่นไปแล้ว
โดนกินเหรอ
เออ
พอเหยียบมันไปอะดูนี่ โอ้ยป้าตรงใต้ขาป้าเต็มเลย
นะ
ดูนะทุกคน ยุงความยุงเยอะจริงๆอะดูดิเนี่ย ไล่ก็ไม่ไปนะ <laughs> เห็ดก็อยากได้ยุงก็กัด ล้างเห็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะโหได้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดองกันนะคะก็เป็นวิธีการดองง่ายๆนะคะดองน้ำปลากับเกลือนะคะส่วนประกอบก็จะมีนี่เลย น้ำปลาค่ะน้ำปลาธรรมดานี่แหละ แล้วก็จะมี เกลือค่ะบ้านแสบใช้เป็นเกลือชมพูนะคะบ้านใครใช้เกลือธรรมชาติดอกเกลืออะไรเงี้ยได้เหมือนกันหมดนะก็กะปริมาณเอา วันนี้จะ หั่นเอาเนาะ มันใหญ่ ใส่เกลือค่ะขออนุญาตใช้มือนะ น้ำปลา แสบจะหมักทิ้งไว้1วันแล้วก็1คืนนะคะ ลองชิมให้มันแบบเปรี้ยวๆ แล้วเราก็เอามาต้ม แล้วก็มายำนะคะ ใส่ พริก ใส่ หอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่เคยทำให้กินตอนเด็กๆนะ หมวกก็ไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวมัน เละ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวแสบจะเอาแรปปิดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้1คืน แล้วก็อีก1วัน เดี๋ยวตอนเย็นเรามาต้มกันนะคะ เห็ดที่เราค้าไว้เมื่อคืนนะคะ เห็ดโคน เดี๋ยวเรามาต้มกันค่ะ มันเปรี้ยวได้ที่แล้วนะ แต่ก็เลยว่าจะต้ม จะเทหมดกลัวมันล้น เห็ดดองของเราก็เริ่ม เดือดแล้วนะคะ เป็นวิธีการ แปรรูปอาหารง่ายๆนะคะ มีเกลือกับน้ำปลาแล้วก็วัตถุดิบ ค้าวๆๆหมักทิ้งไว้1วัน1คืน ถ้าคนไหนชอบเปรี้ยวมากก็เอาทิ้งไว้ สักประมาณ1วันอีก1วันก็ได้นะคะ มันก็จะได้รส เปรี้ยวกว่านี้แต่แสบชอบประมาณนี้ค่ะ แล้วเวลาเราจะทานนะคะ เราก็เอามา ยำใส่หอม ใส่พริก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ชอบนะ เหมือนยำทั่วไปค่ะ ครัวบ้านแสบก็ลาไปกับคลิป เห็ดโคน ดอง เก็บเห็ด ไปแบบง่ายๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ